อ่านะครับการบันทึกคะแนนนะครับ การบันทึกคะแนนตอนที่จะเข้าแรกๆก็คือเข้าตามวิชาเลยครับถ้าเป็นวิชาภาษาไทยก็เอาแถวนี้เลยถ้าวิชาวิทยาศาสตร์ก็แถวนี้ก็แล้วแต่วิชานะครับตามวิชาการบันทึกคะแนนก็ให้เลือกสมมติว่าผมจะบันทึกคะแนนวิชาภาษามลายูผมก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับแถวที่เป็นของวิชาภาษามลายูนะครับแล้วก็ให้เลือกตรงนี้นะครับ ให้เลือกตรงนี้ เลือกเป็นว่าบันทึกคะแนน เสร็จแล้วพอไอคอนมันเปลี่ยนนะครับก็ให้เอาเมาส์มาชี้นะครับ ให้ให้ตอน ตอนที่เราเปลี่ยนเสร็จนะครับให้เอาเมาส์ไปที่อื่นก่อนนะครับไม่งั้น มันจะจำของเดิมเนาะ ก็พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเป็นบันทึกคะแนนพอไอคอนเปลี่ยนปุ๊บเราก็เอาเมาส์มาชี้ได้นะครับแล้วก็เข้าไป หน้านี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เวลาเราจะบันทึกคะแนนถ้าเป็นของประถมนะครับของประถมก็จะมีสองเทอมแบบนี้ ภาคเรียนที่หนึ่งก็บันทึกตามตามหน่วยที่เรากำหนดใน โครงสร้างรายวิชานะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนในโครงสร้างรายวิชา อันนี้ของภาคเรียนที่หนึ่งอันนี้ภาคเรียนที่สองนะครับไม่ว่าจะเป็นคะแนนสอบก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับคะแนนสอบส่วนการคำนวณก็จะคำนวณเองอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะมารวมแล้วก็ตัดเกรดอัตโนมัติในช่องนี้นะครับ จะเป็นการรวมสองเทอมแล้วก็ ตัดเกรดตรงนี้นะครับ ส่วนของมัธยมก็เหมือนกันครับเวลาเข้าสมมติว่าผมจะเข้าของวิชาภาษาไทยนะครูภาษาไทยจะเข้ามาบันทึกคะแนนก็เลือกเป็นบันทึกคะแนนตรงนี้แล้วก็เมื่อไอคอนเปลี่ยนแล้วนะครับก็ เลือกตรงนี้นะครับคลิกเข้าไป จะเห็นได้ว่ามีแค่เทอมเดียวนะครับเพราะว่าของมัธยมจะตัดเกรดเป็นรายเทอมไปนะครับแล้วก็ใส่คะแนนลงไปได้เลยนะครับ มีข้อแม้ว่าคะแนนที่เราใส่ลงไป ห้ามเกินจากที่กำหนดไว้ในโครงสร้างนะครับสมมติว่าของ หน่วยที่หนึ่งนะครับหน่วยที่หนึ่ง สิบคะแนนเราก็ใส่ต้องไม่เกินสิบคะแนนนะครับถ้าเราใส่เกินสมมติว่าเราใส่ไปสิบสองคะแนน หรือว่าเราใส่ที่ไม่ใช่หมายเลขมันก็จะ เด้งขึ้นมาบอกว่า ละเมิดกฎนะครับก็คะแนนก็จะถูกลบออกที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้หรือว่าใส่ที่เป็นหมายเลขได้ว่าเป็นสิบสองนะครับกดลงไปมันก็ไม่ได้เหมือนกันแล้วทีนี้ถ้าเราใส่สิบได้ไหมใส่สิบผ่านนะครับเนื่องจากว่าคะแนนเต็มสิบ ซึ่งเราใส่เกินกว่าสิบไม่ได้แค่นั้นเองใส่เก้าใส่แปดใส่เจ็ดใส่ศูนย์ได้หมดนะครับแต่ว่าอย่าให้เกินจาก คะแนนเต็มข้างบนนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับถ้าเราใส่หกคะแนนเต็มห้าใส่หกมันก็ผิดนะครับ เราก็ต้องใส่ตามคะแนนที่เราระบุแต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะครับท่านก็สามารถเอาเมาส์มาชี้ข้างบนนี้ครับแล้วก็ คลิกเข้าไปเลยครับ มันจะมีเมนูขึ้นมา เอาเมาส์มาชี้ คลิกเข้าไปเลยครับ อ่า อันนี้เป็นช่องที่เรากำหนดคะแนนไว้ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงสมมติว่าเรากำหนดกำหนดสิบไปแล้ว แล้วทีนี้เราเปลี่ยนเป็นห้า เนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ มันจะมีปัญหายังไง เราเพิ่งเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เรากำหนดสิบนะฮะ แต่ทีนี้ลองเข้าไปดูครับ มันจะขึ้นสีแดงแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าในช่องนี้เรากำหนดเราเพิ่งเปลี่ยนเป็นห้า แต่ว่าเราใส่คะแนนไปแล้วสิบ มันก็จะยังคงอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ โอเค อ่า เรา enter เมื่อไหร่ ตอนนี้ได้อยู่เพราะว่ามันเป็นค่าเดิม แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเก้าได้ไหมตอนนี้เป็นเก้าไม่ได้แล้วครับ อ่า มันก็จะเด้งมาค่าเดิม แต่ที่แนะนำก็คือเราต้องใส่ใหม่นะครับ ก็คือใส่ห้า สีแดงมันก็จะหายไปนะครับ มันจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ กรณีที่เราเปลี่ยนแล้วคะแนนเกิน แต่ถ้าเราจะใส่ตอนนี้ก็คือเราใส่เกินกว่าคะแนนที่เรากำหนดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนใหม่ก็คือสามารถไปเปลี่ยนในโครงสร้างได้ คะแนนสอบก็เหมือนกันนะครับ คะแนนสอบปลายภาคเรียน แล้วก็เกรดอะไรต่างๆ ก็จะคำนวณมาอัตโนมัตินะครับ แล้วทีนี้เวลาสรุปนะครับ สรุปคะแนนสรุปมันก็จะขึ้นไปอัตโนมัติ ตอนนี้วิชาภาษาไทยมีแล้วที่ผมใส่ลงไป ลองไปดูหน้าสรุปนะครับ สรุปคะแนนตรงนี้ อ่า ได้แล้ว ห้า คะแนน ส่วนตรงนี้ก็เป็นเกรด ยังไม่ได้เกรดนะครับ แล้วก็ข้อมูลข้อมูลต่างๆนะครับ มันจะขึ้นมาอัตโนมัติหน้านี้เราไม่ต้องแก้ไขอะไรทั้งสิ้น เราแค่ใส่ข้อมูลให้ครบ เราใส่คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เราป้อนการอ่านคิดวิเคราะห์ เราประเมินอะไรเสร็จเรียบร้อย มันก็จะขึ้นมาอัตโนมัติ แล้วก็จะสรุปมาให้อัตโนมัติ เราแค่ปริ้นอย่างเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตหยุดเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ